โอเค เดี๋ยวเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงๆมื้อนี้ปีใหม่สิมาตำข้าวปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องรู้สึกอยากกินตำข้าวปุ้นเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตอนแลงๆปีใหม่ ค้างหม้อข้าวไว้ทั้งหลัง หลังจากที่ค้างหม้อข้าวแล้วแล้วปีใหม่ก็สิมาตำข้าวปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องหั่นเด้ ข้าวปุ้น จานหนึ่งเนาะ เครื่องตำของเฮาก็มี หมักนาว แล้วก็หมักเด่นเนาะให้พี่น้อง หมักเด่นกับหมักนาวนี่ หมักเด่นนี่เป็นหมักเด่นจากสวนปีใหม่เองเนาะให้พี่น้อง หมักเด่นอยู่สวนปีใหม่เริ่มสุกแล้วเฮ็ดหม้อ แล้วก็หมักนาว แล้วก็มีหมักถั่ว แล้วก็มีพริกเนาะให้พี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิตำเผ็ดๆเนาะรู้สึกอยากกินตำข้าวปุ้น ก็เลยสิมาเฮ็ดตำข้าวปุ้นกินซะมื้อนี้ ตำเผ็ดๆใส่พริกหลายๆมา 3 4 5 6 7 8 9 10 11หน่วย พอแหละ ใส่พริก11หน่วย ใส่น้ำตาลลงไปเลย ยังขาดแป้งนัวกับกระเทียมเนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่ไปเอากระเทียมกับแป้งนัวกันเด้อแป๊บหนึ่ง มาแล้วแป้งนัวแล้วก็ กระเทียม ใส่ไปเลย3-4 งีบเพราะว่ามันเป็นงีบหน่อยเนาะ ใส่ไปประมาณ3-4ตำเลย ปีใหม่สิตำแบบว่า ตำพริกแบบว่าบ่แหลกปานใดเนาะแบบว่า บ่ให้มันแหลกแห้งหั้นนะ ให้มันเป็นตอนบักพริกนำ แล้วก็นี่เป็นมะขาม ใส่มะขามลงไปเลย แล้วแต่ความมักเนาะพี่น้องถ้าเฮามักส้มเฮาก็ใส่ได้หลาย ถ้าเฮาแบบว่ามักบ่ส้มแห้งก็ใส่ส่ำใดส่ำหนึ่ง ตำข้าวปุ้นมาเลยแม่
ต้มแล้วบ่หน่อไม้
ช่วยเขาก่อน ข่อยจั่งสิต้มหน่อไม้
ถ้าได้มาเขาได้เบื่อได้นะ
ใส่หมากเล่น
เฮ็ดแล้วโกข้าวบ่
เออ หมากเล่นอยู่สวนไต่เก็บมา บ่สุกปานใดเก็บมาเลย
ผักขาก็จนมันเหลือง บ่หอมบ่ผักขาผักขา
ใส่สองหน่วย ใส่ลงไปเลยสองหน่วย มะนาว ปีใหม่มักแบบว่า รสชาติที่แบบว่าส้มๆ ก็เลยต้องใส่มะนาวหลายแหน่ ใส่มะขามแล้วก็ใส่บักเด่นเนาะ บ่กินบ่แม่
กินอีหยัง
ตำข้าวปุ้น
โอ้ย ข่อยบ่อยากดอกแก่
บ้านปีใหม่เอิ้นว่าบักเด่นเนาะ ทางฝั่งไทยน่ะเอิ้นว่ามะเขือเทศ
บ้านก็เอิ้นมะเขือเทศคือกันผู้อื่น
ตำไปเด้อ ตำให้เข้ากัน แล้วเฮาก็สิปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปรุงกับปีใหม่สิใส่กะปิหน่อยหนึ่ง ลองตำใส่กะปิเบิ่งเนาะ ใส่หน่อยหนึ่ง ใส่กะปิ แล้วก็ผงนัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่หลายนัวหลาย หนึ่ง ใส่สองบ่วงหลายโพดบ่เด้อ สองบ่วง แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึง เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง ส้มๆ หวานๆ โอเค
ตำแล้วว่าสิ
ตำได้เด้ แล้วก็ใส่ปลาแดก ปลาแดกจากฝั่งไทย ใส่ลงไปเลย จักบ่วง
โอ้ พอดีถ่ายเครื่องก่อน
หนึ่งบ่วง พอดีครูจอยเลิกมาแต่โรงเรียนเนาะพ่อพี่น้อง หิวไหมพี่เนียว
อ๋อ น้องโทรก็จะเพิ่มพี่น้อง
สองบ่วง สองจอง สามจอง จองน้องมันบ่วง ใส่ลงไปเลย
ไม่ได้ว่าตัวเอง
เดี๋ยวจะเอาบ่วงไหมขอ
เดี๋ยวนะ
อย่าเฮ็ดแนว
ก็คือก่อนแล้วเราไม่รู้ โอ้โห
อุ้ย อันนี้
เดา
ตกมาใหม่เนาะ
เดี๋ยวชิมมันก่อน แซ่บแล้ว หลังจากที่ปรุงเครื่องปรุงแล้วก็ ใส่ข้าวปุ้นลงไปเลย แต่ว่าบ่ใส่เบิดดอกเพราะว่าถ้าปีใหม่ใส่เบิดในถ้วยนี้มันหลายโพดเนาะพี่น้องปีใหม่สิใส่ประมาณ ใส่บ่เบิดสิใส่ประมาณกลายครึ่งนิดนึง ใส่ลงไปเลย มื้อนี้รู้สึกอยากกินอันนี้เนาะ รู้สึกอยากกินตำข้าวปุ้นก็เลยมา ตำ รู้สึกว่าอยากจางๆนิดนึง หรือว่าปีใหม่เป็นคนกินเค็มหลายวะ
อย่าเผานะตีอย่าเผามันนะก็ได้
อีกจองหนึ่งซะ
อืม
แต่ว่ามันบ่เค็มนะปลาแดกจากฝั่งไทย ให้ตากล้องซีมก็บัดนะ แซ่บบ่ ขาดยัง
สมแซ่บอยู่
ส้มบ่ แซ่บอยู่แต่ว่าอยากส้มๆนิดนึงบ่
แม่น
ค่อยมากินส้มๆแล้วเฮาสิถอกเลยเนาะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวแล้ว หน้าตาน่ากินขนาดเด้อรสชาติก็ใส่ได้เนาะพี่น้องแต่ว่ารสชาติที่ปีใหม่มากก็คือแบบส้มๆหวานๆนิดหนึ่งเนาะ ไป ตัวนี้เป็นผักสู้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินตามขอบปุ่นเด้อ
จนเดืองเลย มาเท่าไหร่ปี
มันหาพัน แห้งบ่ มาสุอันบ่กินบ่มาเด้อ
เห็นอยู่บ่
โอ้ยแต่แซ่บอีหลี
สามอันนี่บ่หาพันเซียน
ยังอยู่เลย นั่ง
บ่มาอยากค่อยอ่ะ
โอ้
ผักคาเนาะพี่น้อง
ช่วยเขา
ลองกินกับผักคาก่อน เห็นเขากินคือเป็นตาแซ่บตาแซ่บกินกับผักคา
แซ่บนะ
เคยกินแต่กับผักกระถิน เออจ้อย คุณพ่อค้าแสบได้กะจ้อย
แซ่บยังวะ
คิ้วๆหน่อยหนึ่งหักแสบเนาะ ฮัลโหล ถ้าไปเบิ่งคลิปในย่ำคืนก็ต้องขออภัยเด้อ เวลาเบิ่งย่ำคืนเห็นให้หิวตาม
สวัสดีพี่น้อง
ไปจอยมุนกล่องมาอีกนิดนึงมันบ่เห็นเขา
เห็นอยู่หรอ
บ่ได้เห็นเลย
บอก อะไรคือ
อีกนิดนึงคันมันเห็นซ้ำเครื่องโตหันเห็นแต่ถ้ามันบ่เห็นพอดีบ่เห็น
นี่บ่ นี่เห็นบ่
เออเห็นแล้ว
สวัสดีพี่น้องมาเลยกินตำกระปุนเด้อ กินยังบ่ได้ใช่ไหม อัง
เป็นจะได้รสชาติ ส้มบ่
สมมันบาน
ส้มๆหวานๆ
อยากกระปุนจากมุนท่านบ่มุนเป็นเสียนง่ายๆเสีย กระปุนโมเนียวเนาะ
ข้าวปุ้นแบบเส้น ฮักง่ายเนาะ ให้หมักถั่ววันเลยตำไทย
แซ่บแล้วกระปัง
กินกับมะขามแซ่บเนาะ อย่าคมๆหน่อยหนึ่ง
ยังมีพ่อค้า มากินดิบมันจะออกคมๆ ฮะ
กินอันนี้เดี๋ยวพอดีไปหดผักพอดีครับใช่ครับ มักเด่นเขาเป็น จะเห็นว่ามักเด่นอยู่สวน
ได้บ่
เป็นมักได้ร้าน
สุกบ่ได้บ่
กำลังเริ่มสุกกำลังมันกดมันเหลืองกำลังเริ่มเหลือง
เอาปีนมาให้เจียวเลยนะ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอามาปิดมาเฮ็ดตำแจ่วบักเด่น
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องคำยั่ว
คำยั่วๆเนาะ กินยั่วบ่ค่อยเป็นไปเลยมันเขียนบ่ยาก ยุบได้บ่ได้ นั่งค่ะประมาณ
ไปอ่านกินไรคนยังแซ่บ
จะว่าสิเบิดอยู่ว่ากินสองคนเขาว่าบ่ส่งสิเบิด
เบิดดอก
ขย้อนบ่ตำบ่ได้ตำเบิดจ้ะ เผ็ดบ่ เอางับเกาะเขาใกล้ๆก่อน ขึ้นหนาเขาอยู่พอดี
เอาแล้วนะ
ไม่เกาะ
แซ่บอยู่กินกับขา
ผมก็สิเห็นหนาเขานั่น นั่งต่ำได้ เห็นอยู่ว่าเขาสิก้มอ่ะ
เห็นบ่ฮะตะกบอยู่ด้วย
อยู่จะเห็นหัวอยู่บ่
เห็นเครื่องหน้าผาก
แหน่ ก้มเอานิดนึง เห็นอยู่ว่าสวย
เห็นบ่เห็น
บ่เห็นบ่
เห็นเห็น
กินโซ่ก็กินกับผักคา
กินไปเป็นมัดมัดที่สองสาม
มันหายากรสชาติของมะขามมันสิออกแบบว่าขมๆหน่อยหนึ่งหอมๆเลยจ้ะเนาะ
บ่หอมตัวมะขามบาดเฮา
สงสัยผักคาเข้าปลูกใส่ยาลายไปจังเนาะ
มันเฮิง
หมักถั่วอยู่ชวนไง หมักถั่วไล่ หมักถั่วไล่มันเป็นเทิงเลยเนาะ
เป็นเลย
เป็นเลย
เป็นตอนเลย
หาหดน้ำด้วยให้เป็นเลยเนาะ
แต่ว่าตัวขาวเบิดเนาะเบิดหมด
หมักถั่วหมักยาวๆขาวๆหันเบิดไว้
เป็นชุดเดียว
เป็นชุดเดียว หมักถั่วไล่คันเขาหดน้ำ คันเขารู้หดน้ำให้เป็นเลย ใส่หมักพริก11หมาก10กว่าหมาก11
ยังบ่เผ็ดปานใดบ่เผ็ดปานใด
เผ็ดเผ็ดอยู่บ่เอ่ยจ้ะ บ่เผ็ดบ่ ตำบักพริกบ่อยากตรงไหนก็มันเขาบอก เยอะคันบ่เผ็ด พริกยุบ
แต่ข้าวตะกี้กินพริกแข่งกัน เป็นจานเป็นจาน
กินบักพริกเห็นนะ
ลองเห็ดได้ไหม
พอดีได้ใส่ขาด กินบักพริก กินไปกินมาจะไปซื้อเบิร์ดอยู่กันจ้ะ
ยังไปทางมายังอันนั้นไงกินเบิด
เอาใส่ตู้เย็นไว้ มันน้ำย่ำแรงๆมากินอีก เผ็ด แล้วก็ เพราะซ้ำนี่เด้อพ่อพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิไปโฮสพักก็กินว่าเวิร์ดดอกมากมื้อแรกยังสิกินใหม่ รสชาติกะเต็ม10ให้ประมาณ7เนาะพ่อพี่น้องจะให้เท่าไหร่ก็จะ
ให้เก่า
เต็ม10ก็จะให้ข้าวปีใหม่ให้ 7มันเผ็ดร้ายก็ใช้7เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
เหนียวมาก
เดี๋ยวจะปิดนะ